สองสองสองสามนี่แหละ
เห็นคนจีนเขาประมาณสามหมื่นแล้วอะตอนเนี้ย
อืมมัน Battle Pass มันเติมทุกอย่างเลย เติมกด
อ๋อ
เอสุ่ม เอ็น พี ซี Battle Pass ลองดูดิ
แต่สุยสุยเมืองสุยเมืองที่อยู่ในที่นี่เขาสองแปดแล้วอะ
อืม เล่นได้
เหรอ
คุณคุณโมลีเท่าไหร่แล้วอะ
ของผมเหรอ
เออ
สองเก้าแปดห้า
วิ่งเยอะอยู่นะ
เออมันดันดันไป นี่ไงมันมีเวทเป็นเออ นี่บอกว่า เอ้าไม่ใช่ อันไหนวะที่จะกดให้ดูเนี่ยพอจะหาจริงๆไม่หาไม่เจอ ไม่เลือดไหลอะ
บีม นี่ยิงบีม
ยิงบีม
กดไม่ทัน
อันนี้ไง
ถ้าจะถ้าจะเล่น
ใช่วะ
แบบซ้อมเล่นๆก็ต้องไปกดหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว แล้วหนึ่งหนึ่งเกมนี้ไม่มีจับคู่เหมือนมูลนะ
ปักห้องอยากอยากรู้ว่าแบบถ้าสมมติว่ามันขอประลองแล้วเข้าห้องเนี่ยมันของเท่าใช่ไหมแต่ถ้าปักธงตามเหมือนลานอะไรเงี้ยก็คือเหมือนปักธงธรรมดาที่แมปเลยก็คือมันของไม่เท่าใช่ไหม
นะ ต้องลองไม่ชัวร์เหมือนกัน ต้องลอง
คุณมารีลองท้าสุยเมืองเลยเนี่ย
กำลัง
อันนี้แต่ เอ เอส เจ็ดร้อยเจ็ดสิบว่ะ
เฮ้ยมันเนี่ยจริงๆปกติเนี่ยทูมันสองร้อยสองร้อยสี่สิบสองร้อยเจ็ดสิบแต่วันนี้คือเก้าสิบสามเป็นไปได้ยังไง
อ้าวนี่มันไม่ใช่
สงสัยมันแย่งเสากันแน่เลยดูทรงละ
ปกติที่ปิงแบบปิงปิงเลยนะ
ฮิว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 
มันมีจังหวะฮิตแรงๆของสื่อเมืองอยู่นะ
มี
บอกจังหวะดี
อันนี้ไม่ใช่เซตไอ้นั้นนี่เซต พี วี อี ก็สุยเมิ่งอะมันหากินกับท่าจึ๊กจึ๊กมันเน้นเก็บมันเน้นเก็บ stack ห้าแล้วก็ท่าจึ๊กจึ๊กเท่านั้นแหละที่แรงของมันอะ
นั่นแหละ นั่นแหละแรง
แรงสุดแล้ว
ๆถ้านั่นแหละแรง อ๋อ อ๋อย
นะถ้าถ้าถ้าไม่ตีอ่ะสมมติเก็บครบไม่ตีหลุดหรือว่ากำลังเก็บไม่ตีแล้วไม่ตีก็หลุด
อืม อืม บีมด้วย
ใช่คือท่านั้นมัน
มาแล้วมาแล้ว
มันแค่แบบ วิหนึ่งวิหนึ่งหรือไม่ก็สองวิอ่ะมันเร็วมากกดไม่ทันตลอดเลยถ้ากดทันมันก็แรงสุดอ่ะ ท่าจึ๊กจึ๊กอ่ะ
เหมือนกิดกิวเยอะอยู่เลย
ตี ต้องเลี้ยงด้วยตีธรรมดาด้วยนะ
อืม
ให้ให้จุดมันอยู่ ถ้าถ้าไม่อยู่ก็เริ่มใหม่เออ
ไม่อยู่ก็แล้วไป
ใช่
<coughs> ไม่พอมันเต็มห้ามันก็พร้อมสู้แล้วไม่ใช่เหรอจึ๊กจึ๊ก
ก็คือก็คือดีที่ว่ามันก็คือสมมติเต็มห้าใช่ไหมแต่เราไม่กดมันหายไปถูกปะแล้วเรามาตีอ่ะเอเอ skill นั้นยังอยู่ มันยังดีตรงนี้ แล้วก็ไล่เก็บใหม่ มันติด cooldown สิบแปดวิมั้งไอ skill ตึกๆอ่ะถึงตีครบไปแต่ว่าถ้ามันยังไม่มาก็ไม่ขึ้น
มันใช้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ติดติด cooldown สิบแปดวิ
ใช่ แต่มันเป็นท่าที่แรงที่สุด กับเงาเงาแล้วก็ไอ้นั้นเงาแล้วก็ แล้วก็ท่าท่าสี่
เงาพุ่ง
เออแค่นั้นแหละแรงสองท่านี่แหละ
เงาพุ่ง ใช่เงาพุ่ง
ไอไอตัวย่อกิวนี่อ่านว่าอะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
รู้สึกจะเป็นคำว่าหยง
โยกเหรอ
หยงหยง
ยง อ๋อกิวยงนี่เอง
อืม
อยู่หยก
กิวยง
เดี๋ยว
อ๋อ วันนี้ล่ะกิวอะไรดิ
อันนี้รู้สึกจะเป็นคำว่าหิมะ
เสเวียเหรอใช่ไหมหิมะ
หิมะ
กดหนีออกไปไม่ทัน
พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วบอก เอา
แป๊บนึงผมลองอะไรแป๊บนึงนะ ใช้ได้ป่าวะ
ยังไม่ได้ลงอ๋อท้าทายมันเปิดหกสิบเก้า หกสาม อ๋อดันเลทเปิดหกสาม
หัวขาว
ก็เห็นคนได้ชุดนี้แล้วอ่ะมันต้องเติมใช่ไหมอะเนี่ยไอชุดที่มันสวยๆกับเพื่อนแล้วมีปีกเนี่ย
ไหน
เห็นไหม
ไหน
ชุดเขา
เนี่ยมีคนเข้ามาอีกคนนึงละมีคนเข้ามาเยอะอยู่ ไหนอะ โมลี่อยู่ไหนอะ ไปอยู่นู้นเหรอ
ฮะ
มาลองปักธงตรงเนี้ย นี่ใครอะวันนี้อ่ะวันนี้ นี่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองกินเลือดเดี๋ยวประมาณว่าสู้กันดูหรือว่ามันพาเข้าลานเลยวะ เอาไม่มันปักธง แล้วเดี๋ยวพอสู้กันแล้วก็เดี๋ยวพอใครตายก็ลองไปกดกินเลือดกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นอ่ะ อยากรู้ด้วยว่าปักธงมันทำอะไรได้ไหม
อืม
มันตีโมลี่ไม่เข้าเลยวะ แล้วโมลี่แม่งก็มีฮิวด้วยนะ
อืม
<laughs> ก็คือฆ่าไม่ตายอ่ะ ลำ เลือดเต็ม damage ไม่ไม่ทัน อืม ไม่ตาย เนี่ยพอตายแล้วใช่ไหมโมลี่มาลองกินเลือดตรงนี้ไม่ต้องนั่งสมาธิเอาไอ้โมลี่เลือดเต็ม
เลือดมันเต็มอ่ะ
เลือดมันเต็มเลยเหรอ
ใช่ อืม
เออใช่เลือดมันเต็มให้เองเออดีเนี่ยเนี่ยโด่งหรือเปล่านี่ใช่ไหม มาเนี่ยได้ละ แต่ว่าตรงนี้เหมือนมันกดเข้าไปในลานไม่ได้นะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองกดเข้าไปในลานดูนะ อยากรู้ว่า damage แรงไหมในลาน นี่เลือดเต็มเลยพอพอจบลานนี้ออกมาก็เลือดเต็มเลย เอาแล้ว โน้น แลกเลือดก่อน โอ้โหตายจ้ะ อมตะพอดีแม่ง ไม่มานี่ ใช่แล้วดูนะว่า รู้สึกว่าของมันใกล้เคียงกันมันมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอก ของมันใกล้เคียงกัน
หายตัวเหรอ
ฮะ
มึงหายตัวเหรอ
ก็ตากูแพ้แล้วนี่
เอาที่กูไม่เห็น
อันนี้เห็นไหมเลือดมึงเต็มใช่ไหม เห็นไหม
เออ
คือ พี วี พี ตรงเนี้ย พอสู้กันปุ๊บเลือดเต็ม ลองลองปักธงดูเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ปักธง เมื่อกี้ไอ้นั้น เมื่อกี้พาเข้าลานคราวนี้ปักธง ดูว่ามันต่างกันไหม จริงๆกูใช้ท่าอันติได้ มึงไปตีผิดคนไหมมึงอย่าไปตีหุ่นไม้ อ๋อ แล้วปักธงอย่างเงี้ยมันมีหุ่นไม้มายุ่งด้วยเว้ย
ดูไหมว่ามันล็อกต่อยที่เนี่ย
มึงต้องกดแท็บให้มันล็อกกู ให้มันเป็นเส้นที่กูอ่ะ มันจะไม่ตีอย่างอื่น กดแท็บให้มันให้มันเป็นเส้นที่
เอาจี้ได้ไหมเอาจี้ก็ได้ไหมเหรอ
ฮะ กดอะไรนะ กดไอ้นั้นไม่ค่อยทัน ไอ้ที่มันบลิงก์เนี่ย โอ้ เหนื่อยใจ
เล่น action mode เลย มันเร็วนะ พอขึ้นมาปุ๊บคลิกขวา จึ๊ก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 เลย
ใช่ คือแบบกดไม่ค่อยทันลืม
แต่ต้องเล่นสับสว่าง
ลงจะไปเกิดเลย
ทุก skill ที่ต่อ
โอ้ย มันมี มันมีเลือดเว้ย เหมือนมันมันใจตายแต่มันไม่ตาย มันมีเลือดแบบเกาะขาวออกมาก่อน เห็นไหมเลือดเต็ม ไม่ต้องนั่งสมาธิ เห็นไหม แต่ว่าพอๆกันนะคิดว่า ถ้าเข้า ถ้าเข้าไปในลานมันจะไอ้นั้นง่ายกว่า ถ้าตีตรงนี้เหมือน เหมือนเป้ามันจะโดนหุ่นนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่ล็อกไว้เนี่ย
ใช่
ใช่ไหม เป้ามันจะไปเนี่ย โดนหุ่นเนี่ย
ที่ใครวะเนี่ย
เมื่ออาจจะโมลิมั้ง
มันล็อกมันล็อกเนี่ยไปมันล็อกอันเนี้ยมันล็อกอันเนี้ยให้ผมเนี่ย
ไม่ กดกดให้มีเส้นไปที่คู่ต่อสู้เรามันจะไม่ล็อกอย่างอื่นเลย กดให้มีเส้น
เนี่ยมันล็อกไอ้
ใช่ใช่กดให้มีเส้นอ่ะ
เนี่ยฮะผมตีผมไปตีหุ่นไม้
เอาแล้วโมลิกดให้มีเส้นยังไปที่โด่งอ่ะ
เนี่ยมันต้องมันต้องออกห่างมา
อ๋อออกห่างหลุดเหรอ ไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ